We eat it together.
We eat with salt.
This one must try the Thai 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 recipes.
Ah, we had.
โอ้ยดอกอันนี้
Okay, okay.
ต้นดอกคัตเตอร์ พวงคามต้นละเก้าสิบบาท
Salt and sweet.
เนี่ยพวงคามเก้าสิบ
โอเค
อ๋อกล้วยไม้ กล้วยไม้สวยอยู่นะ
แวนด้า
ใช่สีสวย โอ้ยเดินต่อ ดูดกันต่อไปนี่ไงสน จ้าสวัสดีจ้าสนเกเวเลียนี่ไง มีหลายสี มาดูร้านบอล บอลสวยๆ
คนเริ่มหลาย
อันนี้อะไรเลยเรียกทรัพย์เหรอพี่
ใช่ค่ะ เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์ อันนี้สาลิกา โอ้เขียนป้ายติดไว้ รัตนสินเหรอ รัตนสิน นี่ไง
แถวนี้มันมีต้นต้น ต้น เอ่อ ต้องไปอีกครับ
พี่อันนี้ชื่ออะไรเป็นเหมือนถ้วยเลย
ช้อนซับค่ะ
ช้อน
ใช่
ช้อนซับ
ช้อนซับ นี่ดอกบัวเลย เหมือนใบบัว
น้ำพึ่งพระจันทร์
นี่สวนหลวงเมื่อไหร่คะเนี่ย
สิ้นเดือน
วันที่อ๋อวันอาทิตย์นี้แล้วเนาะ
ใช่
อึ่งสยามแพง
จัดยาวเลย
กี่วันไม่รู้นะเขาไปแต่หนู
สิบวัน
นะผู้หญิงที่มาวันอังคารนะไป
สวนหลวงรเก้าจัดสิบวัน
ของก็แพงมาก พระรามมันก็สวย
อืม
ไม้เก่าพระราม
อะโลคาเซีย กระถางไหม ใช่ยางอินเดียดูดิใบ เงาวับเลย ยางอินเดียเยอะมาก
ไซส์แบงค์สอง ไซส์แบงค์สอง
ชวนชม ชวนชม ชวนชม
อะไรพี่สิงห์พี่สิงห์นี่ไม่ยอมเดินเลยนะมาแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ย เอาอะไรให้
ผมยังขายไปครับ
นี่ไง
ต้นเท่าไหร่จ๊ะ
ชายชอนร้อยหนึ่งค่ะ
อะไรนะ
หนึ่งร้อยบาท
ชื่ออะไรนะ
ชายชอน
ชายชน
ดารา
สวยไหมนี่
ดาราไม่พอ
เราจะสวยเหมือนเขาไหมสวยค่ะชายชนมันเลี้ยงไปมันก็มันมันถ้ามันสวยแล้วมันก็คือสวยเลย
ต้องโดนแดดไหมคะหมายถึงว่าเลี้ยงในร่มหรือ
ลำไร
ลำไร
เลยนี่แหละ ธิดาสวรรค์
แต่นี่สวยจริง เอาไหมล่ะ
ดูทรงใบไผ่นี่สวย
ถ้าถ้าแพงแต่ถ้าถูกใจก็เอาได้
สวย
ความหลายสี ใบก็สีทอง
Silver oak กระจงด่างหูกระจงด่าง
เดี๋ยวก็ไปซื้อแล้วซื้ออีก
คลาคลา กล้วย มีกล้วยแคนตัส แคนตัส แคนตัส อืม กวักมรกต
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนไม้ด่าง
โอ้ มอนมิ้น มอนมิ้น อะไร
ปีแคตัน แจ็คคาร์ดินัล
ใช่เหรอ
มี
อ๋อนี่ไงแบล็คคาร์ดินัล
มีเขียนชื่อไว้
นี่ แบล็คคาร์ดินัล
ยังไม่มาใช่ไหม
อืม
ต้นอะไรมันสำปะหลัง
ด่าง นี่อันนี้ก็ยังด่าง
ตาย
รู้แต่นั่น พามาดูต้นนี้ดูต้นนี้ อันนี้ต้นอะไรกันนี่อ๋อธรณี ธรณีธรณีสารด่าง เนี่ยใบเขาเป็นด่าง อันนี้ไม้ใหญ่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม้มันจะโตขึ้นไหม
มันจะใหญ่ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
มันเป็นยาครับ
อ๋อธรณีสารนี่เหรอคะ
เป็นยาด้วย
อ๋อ
ไม่รู้ กินแล้วมันเป็นอะไรนะแต่เป็นยา
อ๋อเป็นยา แต่เราไม่เคยเห็นด่างนะปกติ
อ่าครับ อันนี้เป็น
สิบบาท
ปูป่า
กระถางละสิบบาท
อ๋อ
ตัวมิ้น
ตัวมิ้นนะ
กระถางละสิบบาท
ดูตรงยาว
ไปปลูกปลูกเล่นไหมพี่
นะไม่เอาอ่ะ ที่บ้านเยอะแยะ ตัดทิ้ง
นู่นนะพี่ไปดูตรงนู้นน่ะ
บูมิน นะ ทำไมฮะแพงนะ
สองพันนะเว้ยพี่
จริงหรือเปล่า
เออ
ที่บ้านกูตัดทิ้ง
เออ
ดีนะไม่
ของพี่ตัว
อ๋อ
อืม
ตัดทิ้งหมดแล้วนี่เห็นชื่อแล้วเต็มบ้านเลย ปูป่า ไม่รู้มันคืออะไร
อ่าหลังหลัง
เต่าหลังเก่าหลังอะไรไม่รู้
ใช่
ตั้งชื่อได้เลยอ่ะ
เขาเขียนเขามีเขียนไว้
เขามีเขียนไว้ด้วยนะ
ใช่ครับ
อากาศร้อนน่าดูนะเก่ง มีอะไรขายบ้างก็จะถึงนะนะแต่ด่างไม่เยอะ
ด่างน้อย
นะ ข้างฝั่งนี้
อืม โอ้ยเสียน
ต้อง
โซ่ทอง
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
ดอกเขานี่โซ่ทอง เออ ดอกเขาอยู่ จำปูน จำปูน จำปี อโศกตวง หืม
ขนม ขนมตรงร้อน
กล้วยไม้ ดอกขาวมัน
โอ้มีดอกแปลกๆกล้องเข้าใกล้ๆ
หืม
เหมือนผีเสื้อ
อืม เอาไหม
น้ำ
ได้
เล็ก
อืม ต้นมะขาม เนี่ยดูต้นนี่ พวงคามมั้งเนี่ย
มีนกด้วย
ใช่มีนกด้วย นั่น นก
ลมเย็นๆลมเย็นๆมา มานี่มานั่งนี่คู่กันนี่ลมเย็นๆโอ้โห มีไลน์กันนะ มีไหม มีมีไลน์กันสิมีไลน์อยู่ ฮะ
เออเขาเรียก
ไหนที่ไหนก็ได้โถไม่ได้โทรหาใครจะถามแล้วเนี่ยเขียนว่าอยู่จำได้
ลิ้นมังกรฮอลแลนด์ ใช่ไหม
โอ้ใบใหญ่
ฮอลลีอาย
อืมใบเนี่ย
ลิ้นมังกร
ไอใบใหญ่ๆเป็นอะไรลิ้น
ครีบปลาวาฬ
อ๋อครีบปลาวาฬเหรอ
ใหญ่
อ๋อลิ้นมังกรเหมือนกัน
เลี้ยงเลี้ยงของแห้งๆค่อยลด
โอ้ยมันมีลายด้วย
ใช่
ข้างในเป็นสี ลายข้างใน
นี่ต้นนี้ เซนซิเวีย เซนซิเวีย นี่ลิ้นมังกรเงิน ห้าสิบบาท กระถางละห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
นี่ไงสยามซิลเวอร์ กระถางใหญ่สองร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบก็มี
ไม่ถ่ายไม้ด่างไม่เลย
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
ไหนครับออม
ออมเงินเหรอคะ
เออออมเออได้อะไรออมช็อกโกแลตกายอ่ะ
อ๋อ ออมช็อกโกแลต
กาย ช็อกโกแลตตัวกาย
ครับ ครับ อ๋อลมเย็นลมเย็น ก็เย็น กาแฟวิสกี้และแก้ว ขายออกหมดแล้วในใบไม้ไม่มี เมื่อวานขายดีไหม เมื่อวานเนี่ย
นี่เข็มแดงยังอยู่นี่ เข็มแดงที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยในชูเนี่ย นี่ไง เนี่ยเข็มแดง
รับอะไรดีคะ
โอ้ดูต้นนั้น
ตะกุคุณห้องก่อน
รากสวย
เนี่ยนี่เหรอ
ชื่ออะไร
อุ้ยนี่ไงดอกเขานี่ดอกแค่แค่นี้
ชื่ออะไรนะ
โฟมาโตแองกัส เอออันนี้อะไร สิงโตลวงข้าวฟ่าง อ๋อดอกเขาจะมีแค่นี้เหรอคะ
ครับ
อ๋อเขาเป็นหัวอย่างเงี้ยเลย สิงโตลวงโหพันสอง พันสอง เข็มญี่ปุ่น นี่อันนี้เข็มเข็ม อันนี้ อันนี้คือนี่ แวนด้า แวนด้าสีเหลือง เข็มแสกสวยนะ นั่นน่ะ อยากได้ไหม เอื้องนี่ไงพ่อ เอื้องจักรจันทร์
ต้นอะไร
นี่ไง
ชื่ออะไร
ฟอสซิดอน ร้อยห้าสิบแต่นี่เวียดนามเหลืองโคราช
อืม
เนี่ยเหลืองโคราช นี่ดูเข็มเนี่ยเข็มญี่ปุ่นมีมีดอกแค่เนี้ย
ตัวนี้ มันก็ต้องซื้อกระถางไป
เนี่ย
ที่บ้าน
ดอกดาวเรือง นี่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  เบญจมาศ เหมือนต้นไอ้ต้นอะไรนะเขาเรียกอะต้นโมกเหรอ แก้ว
ดอกแก้ว
เออ ต้นดอกแก้ว ต้นใหญ่นี่สองร้อยห้าสิบนี่ แก้วนี่อันนี้กระถางเล็กไง มันเหมือน
ใช้ยานางเลย
ไม่ใช่ อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้พวงเงินครับ
พวงเงิน
พวงเงินหรือว่ามังกรคาบแก้วเรียกได้สองชื่อ
ออกมากรคาบแก้วเลย
ใช่เขาเรียกได้เขามีสองชื่อ
เขา เขาว่ามีสีแดงกับสีขาวอยู่ในช่อเดียวกันนะ
ใช่
สวยนะดอกสวย
ส่วนอีกต้นหนึ่งด้านหลังเขาเรียกพวงนาคอันนั้นจะออกสีบานเย็นกับแดงอ่ะอันนั้นเรียกพวงนาค
อ๋อนี่ อันนี้พวงนาค
พวงนาค
ใช่
เอ๊ะใบก็เหมือนกันต่าง
ใบเหมือนกันต่างกันที่ดอก
อ๋อ ต่างกันที่ดอก
ใช่
เป็นไม้เถายังเลื้อย
อ่าไม้เลื้อยครับ
ไม้เลื้อย
ไม้เลื้อย
ถ้าปลูกตรงตรงข้างรั้วได้ไหมคะทำเป็นรั้ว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 บ้านอ่ะ
ได้ครับได้ เลื้อยแต่ก็ต้องจูงเขานิดนึงครับเขาเลื้อยแต่ว่าไม่ได้เกาะเหมือนตำลึงนะแค่เลื้อยพาดไปพิงๆอย่างเงี้ยใช
อ๋อ อ๋อพาดพิงเฉย
่
อืม สวยนะดอก ซื้อแล้วซื้อแล้ว แคนตัสแคนตัส วันนี้เป็นวันพุธร้านค้าบางร้านเขาก็เปิดนะคะ ร้านเสื้อผ้าบางร้านก็เปิด เปิดเป็นบางร้านค่ะ ถ้าอยากดูเสื้อผ้าเต็มๆมาวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีเปิดตลาด
พี่เคยสั่งใหญ่โฟกับเล็กยัง
เอาของที่ฝากไว้
เอาของที่ฝากไว้ ผีเสื้อสองต้น ขอบคุณนะจ๊ะ ได้จ้ะได้
พี่อันนี้ต้นนี้ชื่อต้นอะไรคะ
Big Blue จ้ะ Big Blue
Big Blue
จ้ะ
Big Blue Big Blue สวยนะ ดูกุหลาบ กุหลาบ แมวนอนนี่น้องเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเหมียว เหมียวนอนอยู่นี่ นอนอยู่ใต้ต้นไม้ นี่ชวนชม ชวนชม น้องเหมียว สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เดี๋ยว จะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอบคุณมากค่ะ